การผจญภัยยังต้องไปต่อ วันนี้น้องบอมบี้แต่งตัวมาในธีมชุดวันลอยกระทง วันนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นน้องบอมบี้ก็มารับ quest ดีๆ โดนฆ่าเฉยเลย เฮ้ยพวกนี้นี่มันคิดผิดจริงๆ คิดว่าน้องบอมบี้เป็นคนนิสัยไม่ดี สุดท้ายน้องบอมบี้ก็เป็นคนที่นิสัยดีที่สุดในโลกแล้วมั้ง ตอนนี้น้องบอมบี้ก็เลเวลใกล้จะสามร้อยแล้ว และมันก็ใกล้เวลา ถึงที่เรานั้นจะไปซื้อฮาคิสังเกต ใช่แล้วก็ขอกราบอภัย เอฟ ซี ทุกคนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยนะทุกคน เพราะวันนี้มันไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ มันจะต้อง ต้องเรียนต้องทำอะไรแบบนี้เลยนะทุกคน โอเค งั้นเรามาฟาร์มกัน ตอนที่เราฟาร์มนั้นก็อยากจะบอก เอฟ ซี ทุกคนว่าตอนนี้เราได้ดาบเซเบอร์มาแล้ว ซึ่งการปลดล็อกในการซื้อฮาคิสังเกตก็ต้องมีเลเวลสามร้อย แล้วก็ต้องมีดาบเซเบอร์ หรือต้องไปตีแชงนั่นเอง พอตีแชงเสร็จปุ๊บ เราก็จะต้องมีเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น ซึ่งตอนนี้น้องบอมบี้ก็ได้รีบเร่งในการฟาร์ม เพราะถ้าเราฟาร์มเสร็จ เรานั้นก็จะได้ฮาคิสังเกต ซึ่งมันสามารถหลบศัตรูได้ ซึ่งมันจะเป็นผลดีต่อน้องบอมบี้มาก มันทำให้การ พี วี พี ของเรานั้นดีขึ้นและสามารถเห็นคนได้ เห็นเลือดคนอื่นได้ด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ very good โอเค ตอนนั้น ตอนนี้น้องบอมบี้ก็ได้ฟาร์มอย่างตั้งอกตั้งใจ ฟาร์มไปเรื่อยๆ เลเวลละสองร้อยเก้าสิบสี่แล้วงั้นเหรอ โอ้เหลืออีกหกเลเวลเอง น้องบอมบี้ก็จะไปสามารถซื้อฮาคิสังเกตได้แล้ว แต่ว่าไปว่ามามันก็พูดยากเหมือนกันนะ โอเค น้องบอมบี้ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆ อย่างไม่ย่อท้อใช่แล้ว ตอนนี้น้องบอมบี้ก็เลเวลสองร้อยเก้าสิบห้า กะว่าอยากจะไปสุ่มผลหรืออยากจะไปทำอย่างอื่นแต่มันทำไม่ได้ เราต้องฟาร์มให้ถึงเลเวลสามร้อยกันก่อน แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะทุกคน ถ้าน้องบอมบี้ได้เงินก้อนแรกเมื่อไหร่ จะเอามาแจกเป็น Robux นะทุกคน ถ้าเกิดน้องบอมบี้ลืมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปกันด้วยล่ะ และถ้าใครอยากเล่นด้วยเยอะๆนะทุกคน และก็พิมพ์ชื่อมาเลยนะด้านล่างนะทุกคน ไม่ต้องมาพิมพ์มาขอเล่นด้วยนะทุกคน หรือจะพิมพ์ก็ได้นะ ซึ่งมันก็เป็นความโชคดีของแต่ละคน เพราะว่าระยะเวลาของน้องบอมบี้มีไม่เท่ากันนะทุกวันนะ น้องบอมบี้ก็จะมีเวลาบางครั้งนะ บางครั้งน้องบอมบี้ก็ไม่ว่างนะ โอเค มันก็เป็นแต่ละช่วงของคนของแต่ละคนละกันนะทุกคน ตอนนี้น้องบอมบี้ก็เลเวลสองร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้ว ซึ่งมันก็ใกล้ถึงเลเวลสามร้อยแล้ว เอากด skill ผิด ฮ่าฮ่าฮ่า น้องบอมบี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่มันจะเลเวลสามร้อยน้องบอมบี้นั้นปวดมือมากเลยกับการตี ใช่ ปวดมือมาก น้องบอมบี้ฟาร์มไปสักพักก็รู้สึกเบื่อมากตอนนี้ อยากจะไปทำอย่างอื่นแต่ไม่ได้ เราทำลดละความพยายาม เหมือนกับการทำ YouTube ของน้องบอมบี้ไง และถ้าใครอยากให้เป็นกำลังใจก็กดติดตามด้วย ขายของเก่ง โอเค ไปต่อ แล้วก็เพิ่มแต่ damage ทั้งนั้นเลย ซึ่งน้องบอมบี้ก็น่าจะเป็นแต่สาย damage ซึ่งสาย damage จะหลบหลีกบอสได้ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ เพราะว่าสาย damage ดิจะมีเลือดน้อย ซึ่งตอนนี้น้องบอมบี้ก็มีเลือดแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ เอง ซึ่งและก็ stamina ของน้องบอมบี้ก็มีแค่ หกร้อยสามสิบ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มาก และก่อนที่น้องบอมบี้จะมาถ่ายคลิปน้องบอมบี้ก็ได้หมวกอูโซฟมา ซึ่งเป็นหมวกอะไรเพิ่มอะไรก็บอกมาด้วยนะทุกคน แล้วที่ดูดูมาน่าจะเป็นหมวกที่ใช้สำหรับปืนสิตอนนี้น้องบอมบี้ก็เหลืออีกหนึ่งเลเวลเท่านั้นที่จะสามารถซื้อฮาคิสังเกตได้แล้ว ว้าว น้องบอมบี้ไม่รีรอรีบฟาร์มอย่างตั้งอกตั้งใจ โอ้โห จะได้ปุ๊บนี่ตั้งใจฟาร์มจริงๆ โอ้โห วิ่งอย่างไวเลยบอมบี้ โอ้โห แล้วน้องบอมบี้ก็เลยฟาร์มต่อ ขออภัยที่มีเสียงรถด้วยนะทุกคน ไม่รู้มันจะติดเข้าไปหรือเปล่านะนะ ได้เวลาแล้ว วิธีไปก็คือไปที่เกาะสกายเปียหรือเกาะลอยฟ้าแล้วขึ้นไปด้านบนนะทุกคน ตรงที่มันจุดตรงนี้นะทุกคนใช้เลเวลประมาณห้าร้อยหรือเปล่าจำไม่ได้นะทุกคน แล้วก็ตีมันลงไป พอลงไปเสร็จปุ๊บก็แวะมาดู inventory ซะหน่อยว่าเรามีอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ดูซะละ เฮ้ยบอมบี้ นายเป็นคนยังไงกันแน่เนี่ย แล้วก็ให้ขึ้นไปข้างบน เพื่อไปคุยกับเจ้า นี่มันชื่ออะไรวะ คุยไปเรื่อยๆ เขาก็บอกให้เราใช้เงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น แต่พอดีพอดีน้องบอมบี้มีเงิน เจ็ดแสนหกหมื่น เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก แล้วเขาก็บอกว่ากด E ไม่ก็กด K และฮาคิสังเกตมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะโดชให้ ย่ะ โคตรเท่ แต่ว่าอย่าพลาดเด็ดขาด เพราะถ้าเราพลาดทีหนึ่ง เรามีโอกาสที่จะโดนฆ่าได้เยอะมากอะชะอะนี่ไง อย่างที่น้องบอมบี้บอกเลยสินะ บอมบี้มันตาย แล้วก็ได้เวลาไปสุ่มดวงซะหน่อย น้องบอมบี้ก็เลยจะมาสุ่มซะหน่อย แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะสุ่มเผ่านะ เพราะว่าน้องบอมบี้มันดวงซวยยังไงล่ะ คิดไปคิดมาสุ่มไปได้คูณสอง อี เอ็กซ์ พี เวลาที่มันไม่อยากได้มันก็ได้เนาะ กำลังจะปิดคลิปเลย แต่เวลาที่มันไม่ เวลาที่อยากได้มันก็ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้องบอมบี้ก็เกิดคิดถึงวาเดนซะงั้น วาเดนจ๋าอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่เกาะคุกกันเหรอ นายเกิดอยู่หรือเปล่า ฉันอยากจะไปตีนายเหลือเกินน่ะ แล้วก็ฟามิงโกเกิดหรือเปล่า ฉันอยากจะไปฆ่านายจริงๆเลย น้องบอมบี้มีสายตาอันฉลาดแฉลม ใช่หรือเปล่า น้องบอมบี้ก็รีบมาที่เกาะคุกอย่างไว แล้วก็จะไปตีเจ้าเชฟวาเดน แต่คิดดูคิดมาตีไอ้ฟามิงโกดีกว่า มันใช่ฟามิงโกหรือเปล่าทุกคน ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วหน่อยนะ น้องบอบบี้ก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น เพราะไม่ค่อยจะดูวันพีซแต่ก็มาเล่น Blox fruit เนี่ยนะ เป็นคนยังไงเหรอ แล้วก็กด E เพื่อเปิดฮาคิสังเกตแล้วจะมาเล่นกับไอ้บอสตัวนี้ แต่กด skill right click ปุ๊บโดนฆ่าตายไปทีเดียว ซึ่งตอนนี้น้องบอบบี้ก็จะมาสุ่มผล แต่เขาบอกให้เรารอ ซึ่งน้องบอบบี้ก็ลืมไปด้วย ว่าเพิ่งซื้อฮาคิสังเกตจะไปมีเงินได้ยังไงเล่า ก็ลองไปตีเขา แต่ว่าก็ตีไม่เข้าอยู่ดี น้องบอมบี้ก็เลยตัดสินใจที่จะไป set spawn point ที่เกาะลาวา เพราะเกาะลาวาจะต้องใช้เลเวลสามร้อย ซึ่งเป็นเกาะที่ฟาร์มยากมาก รู้ไหมทุกคนทำไมมันฟาร์มยาก เพราะว่ามันมีฮาคิยังไงล่ะ ซึ่งพอเราไปถึงเกาะภูเขาไฟ สิ่งแรกที่เราอยากจะเจอก็คือไอ้บอส บอสที่เราเคยฟาร์มไปแล้วเราตายมาหลายครั้ง ฉันอยากจะเอาคืน อ่า แล้วก็โชว์ เออ โชว์ฮาคิสังเกตไปหนึ่งครั้ง โอเค แล้วก็มารับ quest เอ้ย set spawn point ก่อน แล้วก็มารับ quest หน่อยละกัน แต่ไม่รับละ นายกเทศมนตรี ก็หาทางเข้าได้สักแป๊บหนึ่ง ยังหาไม่เจอก็คิดว่ามันปิดทางเข้าไปแล้วเหรอวะ อันนี้ไม่ได้เล่นนะทุกคน อันนี้แบบไม่ได้แต่งเลย ไม่รู้จริงๆ อ๋อ อยู่ตรงนี้ว่ะ น้องบอมบี้ก็เข้าไปตีบอสที่มันเคยฆ่าบอมบี้มา แกมันเร็ว อ้าวแต่โดนหมัดแมกมาไปทีเดียว น้องบอมบี้ถึงกับสลบเลย แล้วนี่ก็คือชุดวันลอยกระทงไม่